แผนการตลาดของ olylife P90 นับว่าเป็นแผนการตลาด ที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของแผนการตลาดในระบบเครือข่ายนะครับเริ่มต้นด้วยซื้อสินค้าที่ 37,000 บาท จะกำหนดคะแนนมาให้อยู่ที่750คะแนนหรือ750 PV 1 PV เท่ากับ35บาท ที่มาของรายได้มีค่าแนะนำ มีค่า balance หรือเรียกว่าจับคู่จ่าย มี matching 6ชั้น มี matching upline แล้วก็มี all sale ทั่วโลก เราตัดสินใจแล้ววันนี้ซื้อเครื่องดูแลสุขภาพและขยายการตลาดด้วยลงทุนที่ 37,000 ระบบทำเป็นระบบ binary 2สายงาน เมื่อแนะนำคนที่1ได้เขาจะใส่ ไว้ด้านซ้ายนะครับระบบบังคับเลยว่าไปใส่ไว้ด้านซ้าย เราได้ค่าแนะนำ 2,625 บาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 10% ของ PV 750 10% ก็คือ 75 คูณด้วย 35 ออกมาจึงเป็นเงิน 2,625 บาท แน่นอนครับไบนารีต้องมี2ขาเมื่อแนะนำด้านซ้ายเสร็จเราแนะนำด้านขวา แนะนำด้านขวาก็จะได้ค่าแนะนำ 2,625 บาท หลังจากนั้นเมื่อมีซ้ายเมื่อมีขวา ระบบก็จะจับคู่จ่ายให้คู่จ่ายจ่ายที่ 13,125 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 50% ของ PV ก็คือ 50% ของ 750 ก็คือ 375 คูณด้วย 35 บาทออกมาจึงเป็นตัวเลข 13,125 ในชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 เกิดมีซ้าย 1 ขวา 1 เกิดขึ้นอีกตามระบบ ใครเป็นผู้แนะนำรับค่าแนะนำไป 2,625 แต่เราไม่ได้แนะนำ แต่เราก็จะมีคู่จ่ายที่เกิดขึ้นในชั้นที่ 2 ก็จ่ายอีก 13,125 ชั้นที่ 3 เกิดมีซ้าย 1 เกิดมีขวา 1 ใครแนะนำรับค่าแนะนำไป ส่วนตัวเราไม่ได้แนะนำก็รับคู่จ่าย 13,125 ชั้นที่ 4 เกิดซ้าย 1 ขวา 1 ก็รับไป 13,125 ชั้นที่ 5 เกิดมีซ้าย 1 มีขวา 1 รับคู่จ่ายไป 13,125 ไปเรื่อยๆจนถึง infinity ชั้น แต่บริษัทกำหนดไว้ว่าตามแผนการตลาดใน3ชั้นแรกเนี่ยชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3บริษัทขอจ่ายแค่ชั้นละ1คู่ ชั้นละ1คู่เท่านั้น แล้วตั้งแต่ชั้นที่4เป็นต้นไปถ้ามีคู่อื่นๆเกิดขึ้นในชั้นนั้นๆที่ไม่ใช่คู่แรกที่เราจ่ายไปแล้วเขาจะจ่ายให้คู่ละ 2,887 บาท 50 สตางค์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ที่ 11% นะครับ 11% คู่ละ 2,887 บาท ต่อคู่อันนี้ไม่ใช่คู่ที่1หรือคู่แรกที่เกิดขึ้นในแต่ละชั้น วันหนึ่งหนึ่งเขาจ่ายสูงสุดสำหรับคนที่มีเครื่องเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่ง P3 จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 35,000 เดือนหนึ่งเขาจะจ่ายให้ถ้าได้ 35,000 ทุกวันทุกวันทุกวันก็จะได้เดือนละ 1,050,000 มากกว่านี้จ่ายไม่ได้สำหรับคนที่มีตำแหน่ง P3 หรือที่ซื้อ เครื่องเดียว อยากจะได้มากกว่าวันละ 35,000 จำเป็นจะต้อง top up หรือซื้อเครื่องเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องในรหัสเดิมในจุดเดิม กลายเป็น2เครื่อง คราวนี้คู่จ่ายตั้งแต่ชั้นที่4เป็นต้นไปที่ไม่ใช่คู่แรก จะจ่ายอยู่ที่ 12% ตกคู่จ่ายคู่ละ 3,150 บาท แล้ววันหนึ่งหนึ่งจะจ่ายสูงสุดได้ถึงวันละ 70,000 บาท ถ้าคิดเป็นเดือน ก็จะเดือนละ 2,100,000 บาท อันนี้สำหรับคนที่มี2เครื่อง เขาเรียกว่าตำแหน่ง P4 Supervisor ปรากฏว่ายังเกินอีกยังล้นอีกยังได้มากเกินกว่าวันละ 70,000 ต่อวัน ก็สามารถที่จะ top up เครื่องลงไปที่จุดเดิม คราวนี้บังคับให้เติมเข้าไป4เครื่อง คู่เล็กๆๆๆตั้งแต่ชั้นที่4เป็นต้นไป ที่ไม่ใช่คู่แรก จะจ่ายให้ถึง 13% ตกคู่ละ 3,412 บาท 50 สตางค์ และที่สำคัญที่สุดก็คือวันหนึ่งหนึ่งเขาจะจ่ายให้สูงสุดถึง 210,000 บาท ถ้าได้ 210,000 บาททุกวันทุกวันทุกวันก็จะได้เดือนละ 6 ล้าน 3นี่แค่หนึ่งรหัสหนึ่งศูนย์ธุรกิจเท่านั้นที่สามารถจะทำงานด้วยทั่วโลก ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องต่ออายุรายปีและที่สำคัญก็คือไม่เกิน2ปีข้างหน้านี้บริษัทสามารถขยายงานเปิดธุรกิจไปได้ทั่วโลกเกินกว่า100ประเทศ เอาละยังไม่พอต่อไปเป็น Matching Bonus Matching Bonus ก็คือเราแนะนำใคร ใครมีรายได้เท่าไหร่เราได้ด้วย จ่ายลึกถึง6ชั้น 10 5 5 5 5 และ 5 คนที่มี1เครื่อง P3 จะได้แค่3ชั้น คนที่มี2เครื่องเรียกว่า P4 จะได้5ชั้น คนที่มี6เครื่องจะได้ครบ6ชั้น ต่อไปเป็น Matching Upline เป็นลักษณะการจ่ายผลประโยชน์ที่ไม่เคยมีเกิดขึ้นในเมืองไทยมาก่อน Upline ก็คือคนที่เราไปติดตัวเขา อาจจะเป็นคนที่แนะนำเราก็ได้ ไม่แนะนำเราก็ได้ เขามีรายได้วันนี้เท่าไหร่ เราจะได้ 5% โดยบริษัทเป็นผู้จ่ายให้ เช่นเขาได้ล้านหนึ่งเดือนนี้ เราก็จะได้ 5% ก็คือ 50,000 แต่ถ้าเขาได้2 ล้าน 5% ก็คือ 100,000 บาท โบนัสข้อนี้เขาจะจ่ายให้สูงสุดไม่เกิน3เท่าของเงินที่เราลงทุนซื้อเครื่อง เมื่อครบ3เท่าแล้ว บริษัทก็จะหยุดจ่าย เช่น เรามีตำแหน่ง P3 1 เครื่อง จะได้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 เท่านั้น แต่ถ้าใครสมัครตั้งแต่วันแรก2เครื่อง ก็จะได้ 210,000 บาท ถ้าใครสมัครตั้งแต่วันแรก6เครื่อง จะได้สูงสุด 666,000 บาท แต่จ่ายแค่3เท่านะครับ หลังจากนั้นข้อสุดท้ายก็จะเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าตำแหน่ง All Sale All Sale ก็มีตั้งแต่1 star จนถึง7 star โดยการนับคะแนนข้างอ่อน เช่น star 1หรือ1 star เนี่ย จะต้องมีเครื่องอยู่ด้านซ้าย14เครื่อง ด้านขวา14เครื่อง เขาเรียกว่าขึ้น star 1พอมีด้านซ้าย134เครื่อง มีด้านขวา134เครื่องก็จะขึ้น star 2บริษัทได้เอาผลรวมของผลประกอบการในปีนั้นๆ เช่นปีนี้ ปี 2566 มียอดขายทั่วโลก 3,700 ล้าน ตัดมา 5% ก็คือ 185 ล้าน เอามาแบ่งให้ตั้งแต่คนขึ้นตำแหน่งตั้งแต่ระดับ1 star จนถึงระดับ7 star นะครับ นี่คือแผนการตลาดสั้นง่ายสบายรวยนะครับ
Olylife, one team, one dream, one world.